ไอ้กะเทยเที่ยวไทยน่ะ
ก็นี่ไงคะเนี่ยค่ะ
มาด้วยเหรอ
ก็เนี่ยค่ะ
ถามว่ามาด้วยหรือเปล่านั่นน่ะที่
ยายว่าอะไรนะ
ยายถามว่ามาด้วยหรือเปล่าตอบ
มาด้วยก็เนี่ยกะเทยเที่ยวไทย
อีกชุดหนึ่ง
ชุดนี้แหละ
เคยมาแล้วเหรอ
ยายรู้จักรายการไหมเทยเที่ยวไทยเคยดูไหม
กะเทยเที่ยวไทย
กระเทยเที่ยวไทยนะให้เขาทำรายการให้ยายได้รางวัลหัวใจสีเขียว
เคยดูใช่ไหม ฮะ
ไปรับที่ททท
กะเทยเที่ยวไทยเหรอ
ยายขึ้นไปรับบนชั้น10นี่แหละ แล้วยายรู้จักกะเทยเที่ยวไทยไหม
ตกใจ
รู้จักก็ไป เขาก็ไปต้อนรับป่าอยู่บนยายอยู่บนหุ่นเนี่ย บน ชั้น10ของ
ทททใช่ไหม
จ้า
ถนนเพชรบุรี
ที่ท่าน ตึกใหญ่ๆเนาะคุณป้าเนาะ
ไก่กับอาคารมารีนนท์นะ
อ่า
ขึ้นชื่อกะเทยเที่ยวไทยเขาก็เหมือนกะเทยน่ะ
ฮะ สับสนจู
อันนี้งงงยิ่งกว่าตอนที่ฝรั่งสามคนมาขอถ่ายรูปฉันแล้วก็ชวนฉันไปลอนดอนแฟชั่นวีคอ่ะ
งงง
เอออ่ะป้าเราขึ้นกันดีกว่า
อ่ะอีกทีไหมเจออีกทีไหมอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เนี่ย เสื้อคอกว้าง นมก็จะหก